สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้กลับมาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเฟย์จะมาแกะกับซองสุ่มอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเป็นซองสุ่มที่ไม่ธรรมดา และเป็นกล่องสุ่มที่ไม่ธรรมดา เป็นกล่องสุ่มและซองสุ่มจากคนดังค่ะ นี่นะคะจะเป็นซองสุ่มและกล่องสุ่มทั้งหมดที่เฟย์ได้มานะคะ ซึ่งเหล่านี้นะคะมาจาก kuma_deco นะคะ ซึ่งมาจากน้องนัทช่อง NN Channel นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ห่อนี้นะคะ ส่งมาแบบ EMS 37 บาทหมดเลยค่ะ ที่วันนี้ได้มานะคะจะมีเป็นแบบ 300 นะคะ 300 บาท 2 ซองนะคะ และก็ 500 บาทนะคะ 1 กล่องนะคะ มานะคะจะมีเบอร์ 1 นะคะ เบอร์ 20 และเบอร์ 15 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ซองก่อนเลยละกันนะคะ เริ่มจากเบอร์ 1 ก่อนนะคะ ข้างหลังนะคะนี่อยากรู้มากเลยว่าได้อะไรแล้วก็คุ้มไหมสำหรับ 300 บาท ในซองแรกนะคะจะมีเจ้าตัวนี้มานะคะ เป็นแมวใส่หมวกเหลืองๆอะไรอย่างนี้ แท็กนะคะ ซึ่งเจ้าแมวตัวนี้ราคา 200 บาท และมีเจ้าคัพเค้กคิตตี้นะคะ ซึ่งติดราคา 390 บาทนะคะ นี่นะคะ จะบอกว่ารู้ได้ไงว่าพี่อยากได้ชิ้นนี้ ซึ่งในซองแรกนะคะ ได้ของมามูลค่า 590 บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ เราไปแกะซองที่2กันเลย ซองที่2นะคะ ด้านหลังก็จะมีรูปนี่นะคะ เบอร์ 20 นะ ได้อันนี้ ซึ่งอันนี้ก็อยากได้อีกแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นพวกคอลเลกชันคัพเค้กคิตตี้นี่คืออยากได้มากเพราะมันเริ่ม rare ทุกแบบแล้วนะ อันแรกนะคะจะเป็นขนมปังนะคะ ไม่ได้มีราคาติดไว้นะคะ แต่ว่าเหมือนที่เห็นเขาขายกันก็ประมาณ 50 บาทแล้ว ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นที่อยากได้มากๆเหมือนกันแล้วก็ได้นะคะ นี่ แต่มันไม่ใช่แจ็คพอตนะคะ ซึ่งราคา 320 บาทนะคะ ซึ่งในซองเบอร์ 20 นะคะ จะได้ของมามูลค่า 370 บาท คุ้มอ่ะ นี่นะคะก็ต้องส่งความหวังไปที่กล่อง 500 บาทแล้วนะคะ ว่าจะได้แจ็คพอตหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นเบอร์ 15 นะคะ ขอยังไม่ดูนะใช้มือ มี2ชิ้นเหรออันนี้อันแรก <gasps> เป็น Memo Paper นะคะ เนี่ยมีชิ้นเดียว <gasps> แจ็คพอตตัวเองจะได้แจ็คพอตคือเหมือนตัวเองฝันไม่ได้ฝันใช่ไหมคือของที่ได้ในกล่องสุ่ม500 บาท และนี่คือโน้ตนะคะเบอร์15เราได้เหรอดีใจ เฮ้ยถือว่าคุ้มนะแบบ ได้อันนี้ราคา1,600แต่ซื้อ500 <gasps> ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ
คือขอแจ้งก่อนเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีคลิปหนึ่งนะคะ ที่แกะซองสุ่มจาก MNI นะคะ ก็ได้แจ็คพอตเหมือนกันเนาะคือจะบอกว่าไม่ได้เตรียมนะคะ แล้วก็ไม่รู้จริงๆว่าตัวเองจะได้แจ็คพอตนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดีซื้ออะไรก็ไม่ค่อยจะได้ดีสักเท่าไหร่ แต่ว่ามาได้อันนี้นะคะ ก็รู้สึกตกใจอยู่นะว่าแบบเฮ้ยตัวเองได้แจ็คพอตหรอ แต่คือไม่ได้เตรียมจริงๆนะคะ แล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยนัดแพ็คไว้หมดแล้วนะคะ เพราะนัดไม่สามารถเขียนโน้ตมาหาเฟย์ได้นะคะ ก็ขอแจ้งไว้ก่อนไม่ได้เตรียมนะคะ
ที่ได้มาทั้งหมดจากซองสุ่มและกล่องสุ่มของนัทนะคะจะมีทั้งหมด5ชิ้นเลยนะคะเฟย์นะคะถือว่ายังคุ้มอยู่นะคะและถึงแม้ว่าเฟย์จะได้แจ็คพอตตัวนี้มาแล้วแต่ยังเหลือแจ็คพอตอีกเป็น10เลยนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะสามารถไปติดต่อได้ที่ร้านของน้องนัทเลยนะคะหรือเข้าไปดู YouTube น้องนัทก็ได้นะคะที่ขึ้นตรงนี้เลยไปกดติดตามกด follow กด subscribe ให้น้องนัทได้นะคะก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เฟย์นะคะก็ไปก่อนแล้วสามารถกด subscribe ได้ตรงนี้และดูคลิปล่าสุดได้ตรงนี้แล้วนะคะก็คลิปต่อไปจะเป็น Fidget Spinner Week ก็ติดตามด้วยนะคะ